สวัสดีครับพี่ๆน้องคนไทยที่มีจิตใจรักและหวงแหนในพื้นแผ่นดินไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมครับขุนกะเพราพี่ๆน้องครับนี่คือช่องใหม่ของขุนกะเพรานะครับที่ได้เปิดขึ้นมาใหม่นะครับก็คือช่องขุนกะเพราเรื่องเล่าจากแนวรบนะครับซึ่งเป็นช่องใหม่ที่ผมเปิดขึ้นมาแทนช่องเก่า ช่องเก่าเนี่ย เป็นช่องที่มี เอฟ ซี ที่ติดตาม สองแสน กว่าคนก็คือช่องขุนกะเพราเนี่ยตอนเนี้ยไม่สามารถที่จะเข้าไปค้นหาในช่อง YouTube ได้แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าโดน ทาง YouTube ปิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบัญชีของขุนกะเพราที่ใน Gmail ด้วยกันนะครับตอนนี้ก็เลยไม่สามารถที่เข้าไปในช่องขุนกะเพราแล้วนะครับพี่ๆน้องท่านไหนที่อยากจะไปดูคลิปดูอะไรต่างๆที่ผมขุนกะเพราเนี่ยเคยได้นำมาเล่านำมาแชร์นะครับตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปรับชมรับฟังได้แล้วนะครับคลิปเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลิปสมัยที่ผมขุนกะเพราทำงานอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์มันมีอะไรบ้างไปปะทะกับกลุ่มของ อาร์ เค เค ยังไงผมเล่ามาหมดนั่นนะตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้แล้วแม้กระทั่งเรื่องราวทางด้านฝ่ายความมั่นคงของประเทศนั้นประเทศนี้แม้กระทั่งประเทศไทยเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ พี่พี่น้องไม่สามารถที่จะไปค้นหาในช่องขุนกะเพราได้แล้วนะครับตอนนี้ก็มีทางเดียวคือพากันเข้ามาติดตามในช่องขุนกะเพราเรื่องเล่าจากแนวรบนะครับซึ่งเป็นช่องใหม่ ตอนนี้ก็มีพี่พี่น้องเข้ามากดติดตามขุนกะเพราอยู่พันกว่าท่านนะครับแต่เวลาในการรับชมซึ่งเป็นเวลาที่มันตามกำหนดของ YouTube นี่ สี่พัน ชั่วโมงนี่มันยังไม่ถึงผมขุนกะเพราก็ขอให้พี่ๆน้องนะครับเมื่อเข้ามาดูช่องขุนกะเพราแล้วก็ฝากพี่น้องช่วยกันดูให้จบนะครับดูให้จบเพื่อที่ว่า เวลาของขุนกะเพราเนี่ยมันจะได้ไปตรงตามเกณฑ์ของทางฝั่งของ YouTube เขาได้วางเอาไว้นะครับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับแล้วเมื่อครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วเนี่ยผมขุนกะเพราเนี่ยจึงจะมาสามารถในการที่จะมาไลฟ์สดพูดคุยกับพี่ๆน้องถึงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆน้องก็ฝากช่วยกันดูคลิปของขุนกะเพราให้มันจบๆไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องด่วนที่จะเข้ามารายงานให้กับพี่ๆน้องได้รับทราบกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ทางฝั่งของทหารไทยประทะตามแนวชายแดนแหละครับ ซึ่งผมเนี่ยเชื่อแน่นอนว่าพี่ๆน้องหลายท่านอยากจะรู้เป็นอย่างมากว่าตอนนี้ทางฝั่งของกองทัพไทยปฏิบัติการยังไงบ้างทำยังไงบ้างเขมรแตกเท่าไหร่เป็นยังไงมายังไงนะครับซึ่งตอนนี้กระแสข่าวหลายข่าวมันออกมาตีกันอีนุงตุงนางไปหมดเลยครับไม่รู้ว่าทหารไทยยึดได้หรือเปล่าหรือว่าทางฝั่งของเขมรยึดเราได้แบบนี้แหละครับ ซึ่งมันเป็นข้อมูลข่าวสารที่มันตีกันไปมาจนเรางงไปหมดไม่รู้อะไรจริงอะไรไม่จริง แต่ที่แน่ๆแหละครับพี่พี่น้องครับตอนนี้เนี่ยจากข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นข้อมูลข่าวสารที่มันชัดเจนมากที่สุดก็คือ ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละครับพี่พี่น้องครับในพื้นที่บริเวณซัมเต และก็ในบริเวณพื้นที่แถวบริเวณช่องอานม้า พื้นที่ช่องอานม้าบางส่วนเราสามารถที่จะลุกคืบเข้าไปยึดเอาได้แล้วนะครับเมื่อทหารไทยที่อยู่ในบริเวณช่องอานม้าเนี่ยเข้าไปยึดได้แล้วก็ทำการเผาเลยครับเอาชนิดที่ว่ามันลาบเป็นหน้ากองไปเลยครับแต่เรายังไม่สามารถที่เข้าไปตรวจค้นในฐานเก่าของฐานเขมรได้เพราะมันต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเราด้วยนะครับในบริเวณพื้นที่ช่องอานม้า ซึ่งอีกไม่นานก็คงจะสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้แล้วครับแต่ผมเชื่อนะว่าเมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้ว มันจะเจอภาพของทหารเขมรเนี่ยนอนเกลื่อนกลาดกันแน่นอนครับในบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าแต่ในพื้นที่บริเวณเนินหกเจ็ดเจ็ดที่มันเป็นเนินสูงข่มที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าเรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปยึดเอาได้นี่คือสิ่งที่เรารับทราบข้อมูลข่าวสารมา และอีกพื้นที่หนึ่งนะครับในพื้นที่บริเวณซัมเตเนี่ย ซัมเตในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปยึดเข้าไปเปิดแนวรบในพื้นที่บริเวณซัมเตได้นะครับเราพร้อมในการที่จะขยายแนวรบให้มันลึกเข้าไปในทางฝั่งของเขมรได้เลยตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่เขมรมันได้ลุกเข้ามายึดเอาพื้นแผ่นดินไทยไปตอนนี้เราสามารถที่จะยึดคืนเอามาได้แล้วนะครับบริเวณพื้นที่ซัมเต นี่คือพื้นที่ที่เราสามารถที่จะยึดเอาได้นะครับแต่ที่นี้เรามองกลับไปในพื้นที่บริเวณทัพภาคที่หนึ่ง ในบริเวณกองทัพภาคที่หนึ่งพื้นที่ที่มันกำลังมีปัญหากันนะครับในพื้นที่บริเวณบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานนะครับตอนนี้ในพื้นที่บริเวณนี้มันก็กำลังมีการประทะกันอย่างหนัก ทางฝ่ายไทยก็พยายามที่จะบุกยึดเข้าไปเอาให้ได้แต่ตอนนี้มันก็มีการโต้ตอบการที่ทางฝั่งของเขมรเนี่ย มันพยายามที่จะใช้ปืนใหญ่ใช้อาวุธยิงวิถีโค้งเนี่ยเข้ามาถล่มทหารไทยเนี่ยมันก็เลยเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ทางฝั่งของกองทัพภาคที่หนึ่งกองกลางบูรพาเนี่ยครับพี่น้องครับก็สามารถที่จะบุกตะลุยเข้าไปยึดพื้นที่บริเวณถนนสีเพนหรือว่าคลองแผงได้ แล้วก็ได้เอาธงชาติไทยนะครับไปปักอยู่ในผืนแผ่นดินไทยบริเวณที่เราสามารถที่จะยึดมาได้ ซึ่งการรบในพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานหนองยาแก้วในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนี่ครับพี่น้องครับมันเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะทหารเขมรในพื้นที่บริเวณดังกล่าวมันมีการเตรียมพร้อมในการที่จะรับมือการลุกของทางฝั่งไทย ซึ่งมันไปขุดเป็นหลุมเป็นอุโมงค์เอาไว้ครับพี่น้องครับจากข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาก็คือมันไปเตรียมการขุดอุโมงค์เอาไว้นะครับแล้วมันก็แบ่งชุดเนี่ยเป็นชุดย่อยๆออกมาเป็นชุดจรยุทธ์ เป็นชุดจรยุทธ์นี่ครับพี่น้องครับมันแยกเป็นชุดย่อยเนี่ยกระจายกันไปทั่วครับแบ่งกันทำงานมันไปแอบอยู่ตรงนั้นบ้างแอบอยู่ตรงนี้บ้างนะมันไปขุดหลุมขุดอุโมงค์ไว้พอเวลาที่ทหารไทยเข้าไปส่งรถถังเข้าไปเนี่ยมันก็จะใช้กลยุทธ์แบบเวียดกงนี่ครับพี่พี่น้องครับโผล่ออกมาแล้วก็ใช้จรวด อาร์ พี จี หรือว่าปืนยิงรถถังนี่ครับพยายามที่จะถล่มเข้าทำลายรถถังของไทย มันจึงทำให้การที่เราจะเข้าไปในพื้นที่ในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วในพื้นที่ที่เขมรมันมายึดครองเอามันเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ผมก็เชื่อได้ว่ามันจะไม่พ้นไปจากความสามารถของทางฝั่งของทหารไทยแน่นอน นี่คือสิ่งที่มันเป็นข้อมูลข่าวสารที่ออกมาจากทางกองทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งในพื้นที่บริเวณกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่เป็นคลิปที่เป็นกระแสไวรัลออกมานะครับตอนนี้ว่าทางฝั่งของทหารไทยสามารถที่จะบุกเข้าไปปักธงไตรรงค์ในพื้นที่บริเวณคลองแผงไว้ได้ ซึ่งพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะครับแต่เขมรมันได้มายึดครองเอาไป ซึ่งมีการสนธิกำลังหลายส่วนหลายฝ่ายนะครับในการที่จะมาเปิดยุทธการในครั้งนี้จากภาพจากคลิปวิดีโอที่เราได้เห็นเนี่ยมันเป็นภาพมันเป็นคลิปวิดีโอที่โอ้โหมันได้ใจคนไทยทั้งแผ่นดินครับเป็นภาพเป็นคลิปวิดีโอที่ทางฝั่งของทหารไทยไปปักธงไตรรงค์ท่ามกลางเสียงกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนคอนะครับที่ยิงถล่มกันแบบกึ้มกั้มกึ้มกั้มกึ้มกั้มเข้ามานี่ครับ ถ้าเกิดว่าจิตใจไม่มั่นคงแข็งแรงพอนะครับจ้างให้ก็ไม่มีใครจะทะเลอะทะล่ากล้าเข้าไปปักธงไตรรงค์ในบริเวณพื้นที่บริเวณคลองแผงได้ แต่เพราะจิตใจที่มันกล้าหาญห้าวหาญของทางฝั่งของทหารไทยก็สามารถที่จะไปปักธงไตรรงค์ในบริเวณพื้นที่อธิปไตยของทางฝั่งประเทศไทยได้นี่คือสิ่งที่มันแสดงถึงความกล้าหาญแหละครับพี่พี่น้องครับ จากเรื่องราวของกองทัพภาคที่หนึ่งทีนี้ก็หันมาดูทางฝั่งของกองทัพอากาศบ้างซึ่งกองทัพอากาศนี่นะครับเป็นพระเอกเลยละครับสรุปแล้วก็เป็นพระเอกทั้งทัพบกทัพเรืออากาศทั้งตำรวจด้วยนะครับและก็ยังมีทหารเรืออีกนะครับเป็นพระเอกทุกภาคส่วนครับ ตอนนี้นะครับ จากข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นข้อมูลข่าวสารที่มันโอ้โหมันทำให้ทางฝั่งของเขมรต้องเดือดต้องสะเทือนแน่นอนนะครับและผมก็อยากให้พี่น้องเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับที่ผมได้คุยออกมาเนี่ย ให้ไปถึงหูคนเขมรด้วยครับช่วยกันแชร์ออกไปให้เยอะครับมันจะได้ไปถึงหูถึงตาเขมรครับถ้าเกิดว่ามันรู้ข่าวนี้มันจะได้เกิดอาการขี้หดตดหายมันเกิดอาการขี้กลัวขี้ขึ้นสมองมาได้ละครับเพราะจากข้อมูลข่าวสารนี้ก็คือ ทางกิฟเพนของไทยนะครับได้บินลึกเข้าไปในทางฝั่งของประเทศเขมรนะครับ เป็นระยะถึงยี่สิบกว่ากิโลเมตรนะครับซึ่งพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ย เป็นพื้นที่ทางการทหารและก็เป็นที่ตั้งของหน่วย บี เอช คิว นะครับก็คือหน่วยองครักษ์พิทักษ์ไข่ไอ้ฮุนเซนมันนี่แหละครับเป็นกองพันที่เก้าของหน่วย บี เอช คิว ทางฝั่งของกองทัพอากาศไทยเนี่ย ก็ได้ส่งกริปเพนซึ่งเป็นเครื่องบินรบของไทยแต่สัญชาติสวีเดนนะครับบินขึ้นจากทางฝั่งของไทยและก็บินไปวางไข่ถล่มในกองพันที่เก้าของหน่วย บี เอช คิว นะครับซึ่งจากการรายงานของผมที่ได้รับทราบมาก็คือ การที่ทางฝั่งของกิฟเพนบินไปถล่มหน่วย บี เอช คิว กองพันที่เก้าในครั้งนี้นะครับมันทำให้กองพันที่เก้าโอ้โหเละเป็นหน้ากลองเลยครับเละยังไม่พอแถมหน่วย บี เอช คิว ของกองพันที่เก้ายังตายหุงตายหาจากการที่กิฟเพนไปวางไข่เนี่ยถึงจำนวนสี่สิบหกคนนะครับมันไม่ใช่น้อยๆนะครับตุ้มเดียวนี่หวังผลเลยครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยหน่วย บี เอช คิว กองพันที่เก้าของไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันละลายไปในพริบตาจากน้ำมือของกองทัพอากาศไทยลูกทัพฟ้าไทยเนี่ยเข้าไปถล่มโดยการใช้เครื่องบินกิฟเพน นี่คือสิ่งที่มันแสดงให้เห็นนะครับว่าขีดความสามารถทางด้านอาวุธกรมันต่างกัน เขมรมันไม่สามารถที่จะสู้ไทยได้แล้วครับถ้าเกิดว่าไทยจะเอาจริงแต่เราก็อย่าประมาทมันครับ เพราะจากข้อมูลข่าวสารตอนนี้นะครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าให้ทหารของมันทุกส่วนนะครับประกาศรบแบบขั้นแตกหักรบแบบชนิดว่ายึดเส้นแดงในการที่จะมาเปิดหน้าบวกกับไทยแล้วครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเส้นแดงของมันไปวางเอาไว้ที่ไหนแหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละครับตอนนี้ไอ้ฮุนเซนมันออกมาประกาศโดยชัดเจนแล้วว่ามันจะรบขั้นแตกหักกับไทย มันสั่งให้ทหารของมันเตรียมพร้อมรบขั้นแตกหัก ก็มาเฝ้าจับตามองดูกันต่อไปนะครับว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะหนีออกนอกประเทศหรือไม่ถ้าเกิดว่าทางฝั่งของไทยเอาจริงนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับตั้งแต่วันที่เราเปิดฉากการรบมาในครั้งแรกเนี่ย ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างไอ้ทรัมป์นี่ครับตอนที่ไทยรบกันยกแรกกับทางฝั่งของเขมรออกมาโอ้บีบไทยอย่างนั้นบีบไทยอย่างนี้ออกมาเห่าอย่างนี้ออกมาหอนอย่างนี้นะครับไอ้ทรัมป์นะครับออกมาแสดงแสนยานุภาพออกมาแสดงกล้ามดากในการที่จะมาบีบไทยให้หยุดยิงกับทางฝั่งของเขมรและก็ลากไทยขึ้นไปบนโต๊ะเจรจาที่ประเทศมาเลเซีย แต่พอการเปิดศึกในรอบที่สองนี่ครับพี่พี่น้องปรากฏว่าไอ้ทรัมป์นี่หายหัวไปเลยนะครับไม่รู้ว่าหายหัวไปไหนก็ช่างหัวมันแล้วครับมันจะหายไปไหนก็ช่างหัวมันแต่ก็ยังมีไอ้เกเท่านะครับไอ้เกเท่าอันวาเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำของประเทศมาเลเซียเนี่ยตอนนี้มันก็ยังออกมาแสดงพฤติกรรมนะครับว่าให้ทางฝั่งของไทยให้ทางฝั่งของเขมรเนี่ยหันหน้ามาเจรจากันนะครับหยุดยิงนะครับมีความเป็นกังวลเป็นอย่างมากที่ไทยกับเขมรมาลบกันผมก็ฝากบอกไอ้เกเท่าไอ้อันวาไปเลยนะครับบอกว่ามึงอย่ามาเสือกเรื่องของประเทศไทยนะครับ ไทยจะเปิดกับเขมรมึงอยู่นิ่งๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกูมันไม่ใช่เรื่องของมึงนะครับเพราะฉะนั้นมึงอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งมาสอด ผมก็ขอฝากคำนี้นะครับพี่ๆน้องครับไปถึงไอ้อันวาไอ้เกเท่าผู้นำของมาเลเซียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับจากข้อมูลข่าวสารที่ผมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาผมก็ได้นำมาพูดนำมาแชร์ให้กับพี่ๆน้องได้รับชมรับฟังกันในวันนี้แหละครับก็ขอฝากพี่ๆน้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขุนกะเพรานะครับแล้วก็ฝากพี่ๆน้องช่วยกันดูคลิปของขุนกะเพราให้จบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ